สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เฮาสิพามาเลาะตลาดโต้รุ่งนครพนมเด้อค่ะเด้อ
มีบ่ยาย
ไปดูบรรยากาศค่ะ
บ่มี
ของใช้ของสอยของกินของอยู่เยอะแยะค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งบรรยากาศนำกันค่ะ วันนี้พาคุณยายมาย่างนำเด้อค่ะเด้อ ยายมาชมตลาดจ้า ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะจ๊ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันต่อไปยาวๆนะคะเพื่อนๆ ยายเพิ่นมาหามะขามหวานค่ะเพิ่นอยากได้มะขามหวานไปกินกับข้าวเหนียวเพิ่นว่า
นี่ไงเจ้านี่ไงไม่มีเหรอยาย
คนย่างหลายก็ของขายอีกพี่น้องเอ้ยของขายหลายหลายคนซื้อหาบ่ค่อยมี
มันเหรอมีไง
ดูสโลสเลคนแต่ ตกลงบ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยมะขามหวานยายข้อย
ตามได้งามนะคะ
ร้อยหนึ่ง ต้องได้บ่ เอาบ่ล่ะ
เอ๊ะหน่วยน้อยนี่เด้บริได้บ่
นี่น้อยค่ะราคาเดียวกันค่ะแล้วแต่ผู้มักนะ
ยายสิไปเก็บเห็ดบ่ อะไร
ยายเซลเบิร์ดบัตรรถไถได้สองหน่วย
ตรงว่า
อยู่นา
แปดสิบบ่ได้บ่ น้อยน้อยค่ะ
เอาสองหน่วยเสียเบิร์ดเอาสองหน่วยป่ะยาย
เอาไปเพียงสองหน่วย
<laughs> ที่รถไถนะ
ยายกันย่างไปยายใจบ่ได้เอาไว้ตั้งไว้ซื่อๆไว้สู้
เวียน
เอา เอานิดหน่อยบ่
จ้า
เอาไปเลยเอานิดหน่อยให้
คุณน่ะ เอาอี
เอาหำใช่ไหมหำ
คุณน่ะมีกระตากระปุงใส่เรียบร้อย ได้คุ้มค่าขนาดเนาะซื้อกระตามากก็ได้
มานขนาดกระตากมานมากล้วยเลย อันหกสิบละแพงไปยัง
เอ้า
ของข้าวขายงามๆเนาะ
เออเอาปลูกหาเขามืออาชีพนะยายจะก็ได้ เห็นไหมน่ะ ดูมะพร้าวถอดถอดเสื้อเจ้าดูมะพร้าวถอดเสื้อสิยาย เห็นไหมมะพร้าวถอดเสื้อไหมน่ะ เขาถอดเสื้อให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมโอ้ยไข่มดแดง
มีแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยหลายหลายมีบ่เงินซื้อแค่นั้นแหละปัญหานะ บ่ได้อึดแต่อยากแต่แนวกินมีแต่ของอีสานบ้านเฮาทั้งนั้นเลย
อยากได้ปลาทูบ่ยาย
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ฮะ ฮะ
คลิปวันนี้ใกล้จะจบแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ